โอ้ช่างอีกแล้ววันนี้เนี่ย ไม่ใส่หน้ากากอีกแล้วเอาหน้ากากมาทำไมเจ้า
เอาหน้ากากมา
โอ้
ว่าว่าที่ว่าไม่พ่นใส่ท้อง
โอ้สงสัยเต็มปอดอ่ะวันนี้ <laughs>
เห็นว่ามันหน่อยเลยบ่ใส่อีก
รอดูว่าจะสวยขนาดไหนครับสีดำ อ่าที่ปิดไว้นี่ก็สีบรอนซ์นะครับ เนียนอยู่ แต่ตรงนี้สวยมากครับมุกแบบสวยมากเลยนะ เนี่ย ทำไมตรงยิงข้างหน้าตรงนี้ไม่เป็นนะครับมุก มุกไม่เห็นเลยนะ กากเพชรน้อยมากครับสี ไม่เงาไม่วิ่งเลย แต่มาดูไอ้ตรงนี้ครับนี่ประกาย สีแบบ สวยมาก นี่ครับมองไปสวยมากเลย กานี่ลมแรงดีเนาะ กานี่ลมแรง
อันนี้มันจับลมบ่ได้
นั่นแหละ นี่ครับสีดำ สวยเลย โอ้หมดไปป๋องหนึ่งแล้ว เกือบเสร็จแล้วครับเก็บคันสีนิดเดียวก็ เสร็จแล้ว ว่าสู้จะนับเนาะ ถ้ามีคัตเตอร์แล้วมันจะได้สวยเนาะ โอ้เสียดายเมื่อเช้าไม่ได้อยู่เนาะจะได้ถ่ายคลิปด้วย นะไปขุดต้นไม้มาปลูกตรงไหน
คือข้างเทปูน
อย่างเท่อะ
ต้องเอาต้นดำก่อนได้
ได้มันก็ต้องปิดเหมือนเดิมแหละ
เออ ต้นดำไง แล้วเรามาปิดตรงนี้ แล้วก็พ่นสี รอง
นี่มันก็ยากอยู่นี่ตรงนี้ข้างตรงนี้ด้วย ปิดยากกว่านี้อีก ปิดอันนี้แหละ วันนี้เสียสุนไม่อยู่นะครับ เสียสุนนี่ไปเที่ยวงานอยู่ ไปงานต่ออายุฮะ น่าจะไปร้องไม้ไทยอ่ะ ไม้ไทยแล้วหยุดแล้วมั้งไม้ไทยอ่ะ เสียสุนอ่ะ เมื่อก่อนเสียสุนจับไม้ก็มีแต่ไม้ไทยใจตะวันนะ
นะ มีของดีในเรือไหมเนี่ย
นั่นแหละ เจ๋วเลย น่าจะสวยอยู่นะเปิดมานะ
ตัดตัดนั่งเลย
จัดเลย นี่เลยตรงนี้นิดนึงยิงมา มองมานะข้างนั่นแหละ มองจากทางนี้เห็นนั่นแหละ เดี๋ยว เต็มแล้วครับ เหลือไอ้โลโก้นี่ นี่ก็เปะตรงนี้ก็น่าจะไม่เห็นแล้วนะ ตรงนี้ที่เกะออก รอชมตอนเสร็จนะครับ โครงการก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตามงบ